สมถะทำให้จิตว่าง แต่วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตเข้าใจคำหมายนี้ไหม ความว่างก็ไม่ใช่จิต ฮะความว่างเป็นแค่สภาวะอารมณ์และใครล่ะเป็นคนรู้ว่าความว่าง เพราะว่าตัวรู้ตัวนั้นแหละนะนั่นแหละสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้น ความว่างเนี่ยต้องว่างออกจากแม้กระทั่งจิต ว่างออกจากผู้รู้ด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้น อย่าเข้าไปเป็นผู้รู้ก็คือ เห็นความว่างนั่นแหละคำว่ายังมีผู้รู้อยู่ ถ้าผู้รู้ย้อนกลับมาอยู่กับผู้รู้ ผู้รู้ก็จะหายไปเองนะ จำไว้นะ เราไม่ได้ไปทำลายเหมือนกินข้าวเนี่ยแหละ เราหิวใช่ไหม พอกินไปกินไปความหิวมันก็พอเรากินไปอิ่มแล้วเนี่ยความหิวมันก็หายไปเองอ่ะนะ จำไว้